คุณเชื่อเรื่องของความพยายามไหมครับ จากเด็กที่เคยรับจ้างเข็นผักเป็นลูกมือช่างก่อสร้างเพื่อหาเงินช่วยแม่ที่เป็นคนกวาดถนน สู่นักเตะค่าตัวสถิติสโมสรที่เกือบจะหมดอนาคตเพราะอาการบาดเจ็บ แต่ในที่สุดนะครับวันที่ 7 มกราคม 2026 ที่ผ่านมาเขาคนนี้ก็ได้จารึกชื่อตัวเองลงในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกด้วยการเป็นนักเตะบราซิลที่ยิงประตูต่อ 1 ฤดูกาลเยอะที่สุดตลอดกาลที่ 16 ประตูแซงหน้าทั้งโรเบโต ฟิมิโนและกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ฟุตบอลแม็กจะพาไปรู้จักกับอิกอร์ ติอาโก้ปีศาจสไตรเกอร์แห่งเบรนท์ฟอร์ดถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ Part 1 ชีวิตที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ อิกอร์ ติอาโก้ นาซิเมนโต โรดริเกส เกิดเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2001 ที่เมืองกามาประเทศบราซิล ชีวิตวัยเด็กของเขาห่างไกลจากคำว่าสบายนะครับ พ่อเสียชีวิตตั้งแต่เขายังเล็ก เขาและพี่ชายต้องออกไปทำงานสารพัดเพื่อช่วยแม่ที่มีอาชีพเป็นพนักงานกวาดถนน เตียโก้ทำมาหมดแล้วนะครับ ทั้งแจกใบปลิวซูเปอร์มาร์เก็ต เป็นลูกมือช่างปูน หรือแม้แต่เข็นผักในตลาด ตอนแรกเขาไม่ได้อินกับฟุตบอลด้วยซ้ำนะครับ แต่แรงบันดาลใจมาจากความหลงใหลของพี่ชายทำให้เขาเริ่มหันมาเตะฟุตซอลและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นนะครับ อิกอร์เริ่มต้นเส้นทางกีฬาที่เกรมิโอโอซิเดนทัลนะครับ และเขายังคงให้การสนับสนุนทางการเงินมาจนถึงทุกวันนี้ โดยช่วยซื้ออุปกรณ์กีฬาให้กับทีมเยาวชนนะครับที่ใฝ่ฝันที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตครอบครัวของพวกเขาผ่านเส้นทางฟุตบอล เขาเริ่มเล่นฟุตซอลและเข้าร่วมกันคัดตัวกับหลายทีมนะครับจนกระทั่งได้รับการคัดเลือกเข้าทีมรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีของเวเรทีมจากพื้นที่ภายในของปารานา Part 2 เส้นทางอาชีพและการเป็นสินค้าส่งออกของ R9 จากทีมเล็กๆในปารานาเขาได้โอกาสเข้าสู่ทีมเยาวชนของคูเซโรยักษ์ใหญ่แห่งแดนแซมบ้านะครับและแจ้งเกิดเต็มตัวในยุคที่โรนัลโด R9 เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรที่คูเซโรเขาอยู่ในระบบเยาวชนจนกระทั่งได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่ โอกาสของเขามาถึงในปี 2020 นะครับในศึกเซเรบีบราซิล อีกอร์ลงเล่นทั้งหมด 56 นัดทำได้ 7 ประตูในช่วง 2 ปีแรกในฐานะนักฟุตบอลอาชีพกับคูเซโรรู้ไหมครับว่าเตียโก้คือนักเตะคนแรกที่ถูกขายออกจากสโมสรในยุคของโรนัลโด R9 เขาถูกส่งไปชุบตัวในยุโรปกับลูโดโกเรสในบัลแกเรียนะครับด้วยค่าตัวเพียงแค่ 1.3 ล้านยูโร Part 3 สร้างตัวตนที่ยุโรปที่ลูโดโกเรสเขามีโอกาสได้แข่งขันในรายการแข่งขันระดับยุโรปนะครับโดยลงเล่นไป 55 เกมทำได้ 21 ประตูและ 11 แอสซิสต์นอกจากนี้ยังคว้าแชมป์ได้ถึง 4 รายการจนคลับบรูชทีมจอมปั้นในเบลเยียมเริ่มให้ความสนใจในตัวเขา วันที่ 12 มิถุนายน 2023 นะครับอิกอร์ ติอาโก้ย้ายไปร่วมทีมคลับบรูชในเบลเยียมด้วยค่าตัว 7.8 ล้านปอนด์พร้อมสัญญา 4 ปี เขากลายเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดเป็นอันดับ 5 ในประวัติศาสตร์ของสโมสรเบลเยียมและเป็นนักเตะชาวบราซิลคนที่ 12 ที่ได้ลงเล่นให้กับทีมแม้จะลงเล่นให้กับสโมสรเบลเยียมเพียงแค่ฤดูกาลเดียวนะครับแต่แข้งชาวบราซิลก็แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมทันทีตลอดการเล่นในจูเบแลโปรลีกฤดูกาล 2023-2024 เขาเป็นกำลังสำคัญในแนวรุกทำไป 16 ประตูจาก 26 นัดรวมถึงแฮตทริกในเกมที่ 19 ที่ถล่ม RDM บรัสเซล 6-1 ทำให้คลับบรูชมีโอกาสลุ้นแชมป์ในรอบที่ 2 ของทัวร์นาเมนต์ซึ่งถึงแม้เตียโก้จะทำได้เพียงแค่ 2 ประตูในรอบนั้นและแม้จะไม่ได้โดดเด่นเท่าเดิมนะครับเขาก็มีส่วนเป็นอย่างมากในการช่วยทีมคว้าแชมป์ลีกเบลเยียมได้สำเร็จในฟุตบอลระดับยุโรปนะครับในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกในรอบเพลย์ออฟเขาทำได้ 2 ประตูจาก 6 เกม เมื่อเขาไปถึงรอบแบ่งกลุ่มนะครับเขาเป็นกำลังสำคัญในช่วง3นัดสุดท้ายโดยทำได้ถึง 4 ประตู กระทั่งพาคลับบรูชนะครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศซึ่งแข้งชาวบราซิลรายนี้ก็ทำประตูที่ 5 และประตูสุดท้ายของเขาในเลกแรกกับฟิออเรนติน่าซึ่งพวกเขาแพ้ไป 3-2 ในเลกที่2นะครับเตียโก้จ่ายบอลให้ฮันส์วานเกนทำประตูขึ้นนำในนาทีที่ 20 นะครับแต่ลูคัสเบลตรานตีเสมอในนาทีที่ 85 ทำให้ทีมจากอิตาลีผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศอิกอร์ ติอาโก้จบฤดูกาลที่น่าประทับใจด้วยการลงเล่น 55 นัดและทำได้ 29 ประตู ความสามารถของเขาในลีกที่ไม่โด่งดังมากนักทำให้ได้รับความสนใจจากสโมสรอื่นๆจนกระทั่งชะตาของเขาถูกกำหนดด้วยการย้ายไปพรีเมียร์ลีกด้วยค่าตัวสถิติ Part 4 เกือบดับแต่กลับมาได้ที่ลอนดอน กุมภาพันธ์ 2024 เบรนท์ฟอร์ดทุบกระปุกนะครับด้วยสถิติสโมสรราวๆ 37 ล้านยูโรเซ็นสัญญาล่วงหน้าดึงตัวเขามาร่วมทีม ความคาดหวังสูงลิบลิ่วนะครับแต่แล้วฝันร้ายก็เริ่มต้นขึ้น กรกฎาคม 2024 แค่นัดประเดิมสนามปรีซีซั่นนะครับเขาก็เจ็บหมอนรองกระดูกเข่าต้องพักยาวพอหายกลับมาในเดือนธันวาคมเล่นไปได้นิดเดียวก็เจ็บซ้ำที่เดิมอีก กระทั่งหายไปจนจบฤดูกาล 2024-2025 โดยแทบไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย แฟนบอลก็เริ่มบ่นนะครับสื่อเริ่มวิจารณ์ว่านี่เป็นดีลที่ล้มเหลวอีกคนนึงหรือเปล่าแต่เพชรนะครับเขาย่อมเป็นเพชรหลังจากรักษาตัวจนหายขาดในฤดูกาลปัจจุบัน 2025-2026 อิกอร์ ติอาโก้กลับลงสนามด้วยสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ที่สุด เขาไล่ถล่มประตูคู่แข่งเป็นว่าเล่น จนกระทั่งมาถึงแมตช์ประวัติศาสตร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ 7 มกราคม 2026 ในเกมที่เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านถล่มซันเดอร์แลนด์ 3-0 เตียโก้เหมาคนเดียว 2 ประตูนะครับและนั่นทำให้ยอดรวมประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ของเขานั้นพุ่งไปแต่หลัก 16 ประตูแล้ว ซึ่งหลังจากวันที่คลิป on เนี่ยก็ไม่รู้ว่ายิงไปเพิ่มเท่าไหร่แล้วนะครับตัวเลข 16 ประตูนี้มีความหมายมหาศาลนะครับเพราะมันทำให้เขาแซงหน้าสถิติเดิม 15 ประตูของรุ่นพี่อย่างมาตูส คุนยา โรเบโต ฟิมิโน และกาเบรียล มาติเนลลี่ขึ้นแท่นเป็นนักเตะบราซิลที่ยิงประตูมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลเดียวทันที Part 5 สไตล์การเล่น ถ้าจะนิยามเขาในคำคำเดียวเขาคือตัวชนนะครับเขาไม่ใช่บราซิลสายแซมบ้าพริ้วไหวสับขาหลอกแต่เป็นบราซิลสายปะทะดุดันและทำลายล้างด้วยส่วนสูง 187 เซนติเมตรและหนาตันนะครับเขาบังบอลมิดชนิดที่กองหลังพรีเมียร์ลีกที่ว่าโหดๆนั้นยังเบียดเขาล้มยากเขาคือจุดพักบอลชั้นดีนะครับเพื่อนโยนยัดเข้าไปให้เขาพิงแล้วรอจ่ายคืนให้ปีกวิ่งเติมขึ้นมายิงและแน่นอนนะครับด้วยรูปร่างสูงใหญ่ทำให้เขาเล่นลูกอากาศได้ดีมากทั้งจังหวะ take ตัวโหม่งทำประตูและโหม่งชงแต่ถึงอย่างนั้นนะครับเขาก็ไม่ใช่กองหน้าที่เอาแต่ยืนรอยิงแต่เตียโก้ยังสามารถวิ่งไล่กวดกองหลังคู่แข่งตลอดเวลาเขาขยันเอามากๆสไตล์เดียวกันกับดาวินนูนเยสหรือโรเบโตฟิมิโนในช่วง peak เลยแต่ตัวใหญ่กว่าทำให้กองหลังคู่แข่งออกบอลยากสำคัญคือยังจมูกไวในกรอบเขตโทษเอามากๆนะครับลูกยิงส่วนใหญ่ของเขานั้นไม่ได้มาจากการยิงไกลสวยๆเท่าไหร่หรอกนะครับแต่มาจากการเข้าฮอสการซ้ำลูกกระชอกและการพาตัวเองไปอยู่ในจุดนัดพบที่ถูกต้องเสมอแต่แน่นอนนะครับจุดแข็งมีแล้วก็ต้องมีจุดอ่อนกันบ้างนี่คือสิ่งที่เตียโก้ยังต้องแก้ไขข้อแรกคือ basic บอลไม่เนียนตานะครับเขาไม่ใช่บราซิลสายเทคนิคจังหวะจับบอลแรกบางทีก็มีลั่นมีกระดอนไกลตัวทำให้เสียโอกาสในพื้นที่แคบๆเพราะฉะนั้นอย่าหวังลูกเลี้ยงหลบ 3-4 คนจากเขาเลย 2 คือการเชื่อมเกมยังไม่แม่นพอนะครับก็เป็นตัวจบสกอร์มากกว่าตัวทำเกมสถิติการจ่ายบอลสำเร็จของเขานั้นมักจะไม่สูงมากนะครับจังหวะชิงบอลสั้นๆเร็วๆหน้ากรอบเขตโทษอาจจะมีจังหวะจ่ายขาดจ่ายเกินให้เห็นบ้าง 3 คือความดุดันที่กลายเป็นดาบสองคมนะครับด้วยความที่เขาขยันวิ่งไล่และเข้าปะทะอย่างหนักบางครั้งเขาเสียฟาวล์ง่ายเกินไปในจังหวะที่ไม่จำเป็นหรือโดนใบเหลืองโง่ๆจากการเข้าบอลพรวดพลาดข้อสุดท้ายคือด้วยความที่เป็นสไตล์ชอบวิ่งหาช่องนะครับบางทีเขามักจะออกตัวเร็วไปนิดนึงทำให้ติดกับดักล้ำหน้าบ่อยกว่ากองหน้าทั่วไปแต่สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากนะครับหากทีมที่เขาอยู่ด้วยรู้ว่าจะเค้นจุดเด่นของเขาออกมาโดยวิธีไหนมากที่สุดนั่นเองแหละครับ Part 6 บราซิลหรือบัลแกเรีย ในช่วงเวลาที่บราซิลไร้ซึ่งกองหน้าตัวเป้าที่มีคุณภาพดาวยิงแซมบ้าหลายคนผลงานไม่โดดเด่นเลยนะครับในช่วงปีหลังๆไม่ว่าจะเป็นลิชาลีซอน เอวานิลซอน ชูอัลเปโดร กาเบรียลเชซุสหรือแม้กระทั่งกับเอนดริกเองก็ด้วยนั่นทำให้คนเริ่มพูดถึงฟอร์มของอิกอร์ ติอาโก้กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่แน่นอนว่าดีกว่ากองหน้าบราซิลทุกคนในตอนนี้คำถามคือคาร์โล อันเชลอตติกุนซือใหญ่ทีมชาติบราซิลจับตามองดูเขาอยู่หรือไม่ซึ่งมันก็พอมีมูลนะครับจากรายงานตรงกันหลายแห่งที่ว่าอันเชลอตติกำลังมองหากองหน้าตัวเป้าธรรมชาติสำหรับศึกฟุตบอลโลก 2026 มีการวิเคราะห์ว่าอิกอร์ ติอาโก้คือตัวเต็งที่จะถูกเรียกติดทีมชาติบราซิลชุดลุยเกมอุ่นเครื่องช่วงฟีฟ่าเดย์นะครับเดือนมีนาคม 2026 นี้เพื่อทดสอบฝีเท้าก่อนตัดตัวไปลุยฟุตบอลโลกซึ่งกับตัวติอาโก้เองเขาก็ใฝ่ฝันอยากเล่นให้บราซิลมาตลอดนะครับนั่นจึงเป็นเหตุผลที่เขานั้นยังไม่เลือกบัลแกเรียส่วนเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเลือกบัลแกเรียได้นั้นต้องอธิบายแบบนี้นะครับอิกอร์ ติอาโก้ย้ายมาอยู่กับลูดูโกเลตช่วงต้นปี 2022 และย้ายออกกลางปี 2023 อยู่แค่ปีกว่าๆเท่านั้นครับตามปกติเวลานี้ไม่พอขอสัญชาติแต่บัลแกเรียมีกฎหมายมอบสัญชาติกรณีพิเศษสำหรับบุคคลที่มีความสามารถพิเศษด้านกีฬาหรือทำชื่อเสียงให้ประเทศด้วยกฎหมายของที่นั่นบวกกับการสนับสนุนจากสโมสรทำให้เขาได้รับสิทธิ์ถือพาสปอร์ตบัลแกเรียซึ่งเป็นใบเบิกทางชั้นดีในการย้ายไปเล่นในลีกใหญ่ยุโรปต่อมาคำถามคือบัลแกเรียจีบเขาไหมคำตอบคือเนื้อหอมสุดๆเลยครับทางสมาคมฟุตบอลบัลแกเรียรู้ดีว่าการได้กองหน้าระดับนี้มายืนค้ำหน้าจะยกระดับทีมชาติของพวกเขาไปอีกขั้นทันทีมีรายงานว่ามีความพยายามทาบทามและพูดคุยแบบเงียบๆมาตลอดนะครับเพราะตามกฎฟีฟ่านั้นตราบใดที่เขายังไม่ได้ลงเล่นเกมทางการให้กับทีมชาติชุดใหญ่ของบราซิลประตูสู่บัลแกเรียก็ยังเปิดกว้างเสมอและที่น่าสนใจก็คือเคยมีข่าวว่าเตียโก้นั้นปฏิเสธการเรียกตัวทีมชาติบราซิลชุด U23 มาแล้วครั้งหนึ่งเพื่อรักษาสิทธิ์ในการเลือกทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตให้เปิดกว้างที่สุดและนี่คือหมากที่เขาวางเอาไว้นั่นแหละครับ อนาคตจะเป็นอย่างไร จากเด็กก่อสร้างสู่เจ้าของสถิติพรีเมียร์ลีกณมกราคม 2026 นี้ อิกอร์ ติอาโก้พิสูจน์แล้วว่าค่าตัวสถิติสโมสรที่เบรนท์ฟอร์ดจ่ายไปนั้นน่าจะคุ้มค่าทุกปอนด์ทุกเพนนีแล้วนะครับและฤดูกาลนี้ก็ยังไม่จบนะครับสถิตินี้ยังไหลต่อไปได้อีกไกลเส้นทางของเขาดูจะสดใสกว่าเดิมมากเมื่อเทียบกับฤดูกาลแรกที่มืดมนจนหนทางเขายิงประตูเป็นรองเพียงแค่เออร์ลิงฮาแลนด์เครื่องจักรถล่มประตูสัญชาตินอร์เวย์ในฤดูกาลนี้เท่านั้นและก็น่ารักน่าลุ้นมากว่าในฟุตบอลโลก 2026 ที่จะมาในช่วงจบฤดูกาลนี้เราจะได้เห็นอิกอร์ ติอาโก้สวมชุดทีมชาติบราซิลช่วยทีมไล่ล่าแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกได้หรือไม่และสุดท้ายนี้นะครับพวกคุณคิดว่าจบฤดูกาลนี้เนี่ยอิกอร์ ติอาโก้จะยิงจบที่กี่ประตูและเขาดีพอจะย้ายไปทีมที่ใหญ่กว่านี้ในอนาคตหรือไม่คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax